แมวเหมียว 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 บุญชอบ บุญชอบ ชอบไม่ยอมเล่นกับเพื่อนเหรอ ชอบจะเล่นกับหลวงปู่ บุญชอบ บุญชอบ อันนี้ใคร เพชรดำน้อย เพชรดำน้อยก็อ้อนหลวงปู่นะนี่ เพชรดำน้อย สมบูรณ์ ทรัพย์ทวี <laughs> อยู่กันตรงนี้เหรอ เอ้า ทางนี้ใครเยอะแยะเลย นี่ใคร ไก่ ไก่เยอะแยะเลย ไก่อยู่ตรงนี้เหรอลูก ไก่อยู่ตรงนี้ ใครนั่น ใครนอนนั่น บุญหลาย บุญหลาย กอเอ๋ย กอไก่ สมบูรณ์มาแล้ว สมบูรณ์ ครับ อยู่กับน้องๆ เหมียว น้องๆ ไก่อยู่ด้วยกัน ไก่เล็ก ไก่น้อย ไก่เจี๊ยบ อยู่กับแม่บุญหลาย พ่อไก่ <laughs> หลวงปู่ก็นำภาพความน่ารักของน้องๆ เหมียว น้องๆ ไก่ ที่อยู่ร่วมกันเล่นกันได้ด้วยดี ตามภาษาแมวเหมียว สไตล์เด็กวัดโป่งชัย ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ขอให้ทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆ เหมียว จะส่งอาหาร ปัจจัยในการจะซื้ออาหารให้น้องๆ เหมียวได้อยู่ได้กิน ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ